สวัสดีครับวันนี้พ่อป้องจะมากินฮ่อยจ๊อแก้วโภชนาของดีเมืองชลบุรีอำเภอบ้านบึงนะครับถ้าไงก็ลองเสิร์ชดูได้นะฮ่อยจ๊อแก้วโภชนาโอเคอันนี้มาดูเนื้อข้างในกันก่อน โอ้โหแน่นๆเลยนะ มาชิมกัน น้ำจิ้มบ๊วย นี่